โอ้โห ท่านลีมาดูอะไรนี่ข้าเห็นอะไรไม่รู้
อะไรเหรอ ไอ้โจ
เน่เน่เน่มันคือมะละกอ
เอาท่านได้มันแต่ใดมามันอยู่ที่ต้นนี้เหรอ
ใช่แล้วท่านลองเด็ดไปให้ท่านพญาทำดูสิ
แต่ว่าข้าว่านะลำต้นกับลูกมันดูไม่ค่อยสมดุลกันเลยนะ ต้นมันเล็กไปไหม
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิแต่ไม่เป็นไรเอาไปให้ท่านพญาทำดูกันก่อนดีกว่า
ก็ดีนะข้ากำลังหิวเลยหิวมากเลยตอนนี้
ท่านถือเลยท่านถือเลยข้าขอชมโอเค
ท่านนั่นแหละถือ เดี๋ยวท่านน่ะเป็นคนเอาไปให้
เอาได้ได้ได้ไปไปไป
ข้าจะตามเองไปนะไอ้โจ
ท่านนำดีกว่า โอ้ยายแดง ทำอะไร
ข้ากำลังเก็บผักบุ้ง
นี่ ข้าได้มะละกอมา
อุ้ยดีเลยท่านโจ พอดีเอาไปให้ท่านพญาทำส้มตำพอดีเลย
<chuckles>
ท่านพี่
หืม
ตำ มะละกอเหรอ
ใช่แล้ว
ให้น้องหญิงช่วยตำไหม
ได้
โอ้ วันนี้ อันนี้พริกที่สวนของเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ยดีจังเลย เนี่ยตั้งแต่เรา ได้ปลูกพริกปลูกอะไรมานะ อาหารการกินของเราก็อุดมสมบูรณ์มากเลย
ใช่เลย
ชาวบ้านของเรา อาหารของเรา
อ้าว
มีความสุขมากๆโอ้ เขาเรียกตำเทน้ำเทท่าเหรอ
<chuckles>
พอหรือยัง
คว่ำจานเลย
ตำแล้วคว่ำจานเลย
อืม
อันนี้มะเขือเทศ
ใช่
จากสวนของเรา ดีจัง อันนี้ขูดอะไร ฮะ
ให้มันคม
ให้มันคม
อือฮึ
วันนี้ขอนัวๆนะ น้ำเยอะๆจะได้ซดน้ำไง
นัวๆน้ำเยอะๆแล้วซดน้ำ
ใช่ โอ้
<chuckles>
น้ำลายไหลเลย น้ำมะนาว มีแบบขวดก็มี มีมะนาว มะเขือเทศพริกแล้วก็กระเทียมด้วย มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ พุทราแตงโมเหรอ ชัยโยโหฮิ
โอ้เฮียว
ว อุ้ยท่านพี่ตลกยังเลยอ่ะ โอ้ยน้ำลายไหลอ่ะ น้ำลายไหลเลย ต้องตำสองครกนะน้องหญิงว่า
ใช่แล้วมันต้องตำสองครก
อันนี้ นี่ก่อนแล้วก็ค่อยไม่เผ็ด นี่น้องหญิงช่วยตำ อันนี้สูตรของเรา อันที่ใส่น้ำตาลปี๊บ เทคนิคเคาะครก
<laughs> มาเดี๋ยวละลายพริกก่อนละลายน้ำตาลก่อน
ละลายน้ำตาลก่อนนะ โอ้โห วันนี้มีมะละกอเหิมเหรอ ใช่ไหม ชิมได้ไหมนะ หวานจัง เราก็ใส่น้ำมะขามอีกไหม
นิดหน่อย
ความแซ่บ จะไม่ปราณีเลย นี่น้ำปรุงเหรอ
น้ำปลาร้าจ้า
น้ำปลาร้า
นี่น้ำปลา
ต้องน้ำเยอะๆ โห น่ากินมากเลย ปรุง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  กลิ่นมันนัวมากเลยอ่ะ
ส้มตำไร้สิ่งกีดขวาง
ไร้สิ่งกีดขวางเลยเหรอ
ใช่
ยายแดงเอาถาดมาให้ข้าหน่อย ถาดที่ใส่อันเนี้ย เอาอันนี้ไปใส่
น้องหญิงชิมหน่อย ชิมหน่อย
ช้อนอยู่ไหน
ช้อนอยู่ตรงเนี้ย ช้อนนี้ได้ไหม
เอาจานมาหน่อย นะชิมหน่อย โอ้โห โอ้ยมันเยอะจังเลย
<laughs>
ข้าจะชิมหมดเหรอ
รสชาติไง เปรี้ยววะ
แซ่บมากเลย ให้ข้ายืนกินตรงนี้นะ มาแล้วค่ะ ยายแดงแล้วลองชิมดูสิ
รอลุ้นค่ะอาจารย์ รอลุ้นตอนกิน ให้อาจารย์ชิมไปก่อน
ข้าชิมก่อนแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวแดงคือน้ำลายทำไม